มาฮะก็สวัสดีทุกคนเลยนะฮะอยู่ในเกม GTA V นะฮะวันนี้ก็เหงาๆนะ นั่งทีวีนั่งดูทีวีอยู่บ้านไปเปื่อยนะฮะ ก็ไม่รู้จะทำไมฮะ เดี๋ยวโทรหาเพื่อนหน่อยแล้วกันนะว่ามีที่ไปหรือเปล่า เดี๋ยวโทรหาเพื่อนนะ ฮัลโหลเพื่อน
ว่าไงพี่ว่าไงเพื่อน
เอ้าจะเป็นน้องชายหรือเพื่อนเนี่ย
อ้าว เป็นพี่ชายแล้วกันครับ ว่าไงพี่ชาย
อยาก วันนี้นอนอยู่ดูทีวีอยู่บ้านเบื่อๆว่ะอยากแอลกอฮอล์เข้าตัว
อ๋อ เอองั้นจะไปไหนดีล่ะพี่ชาย
เอา ซุปเปอร์คาร์ไปขับกินนอกเมืองกันดีปะเบื่อเบื่อ
อ๋อก็ได้พี่ชาย
โอเคเดี๋ยวเจอล่างตึกพี่นะน้องชาย
โอเคพี่ชาย
โอเคปะ ออกเลยออกเลย จะอาบน้ำอะไรก่อนไหมเนี่ยจะอาบน้ำก่อนไหม
โอเคพี่ชาย อ๋อผมออกมาขับรถเล่นพอดีพี่ชาย
โอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันเลยเดี๋ยวพี่เปลี่ยนแต่งตัวแป๊บนึง ไปฮะเดี๋ยวเราไปสังสรรค์หน่อยนะฮะนอกเมืองนะ สังสรรค์กับน้องชายนะฮะ ก็จริงๆก็เป็นเพื่อนแหละนะฮะแต่ว่า ให้เป็นน้องชายแล้วกันเกิดที่หลังไม่กี่เดือน เดี๋ยวผมแต่งตัวก่อนนะฮะ ผมแต่งตัวนะฮะเบื่อชุดนี้แล้วนะฮะ เบื่อชุดนี้นะเดี๋ยวเอาเป็นชุดไหนดีวะ เอาเป็นชุดไหนดีวะ ชุดนี้ก็วอร์มไปแล้ว เดี๋ยวผมไปกินเหล้าแบบเดือดๆเลยฮะ ผมไปกินเหล้านะฮะเดี๋ยวผมไปสังสรรค์กับเพื่อนนะฮะเอาชุดที่แพงที่สุดไปเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวพี่กินเหล้านะฮะ เราต้องไปแบบ safe หน่อยนะฮะ เพราะว่าเรื่องมันเยอะนะฮะ ผมจัดชุดที่
พี่ชายใส่ชุดเกราะไปพี่ชาย
<laughs>
ว่าแล้วพี่ชาย
ไม่พี่ใส่ชุดหลุยส์วิสตอง
อ๋อ
เดี๋ยวเอาคันไหนไปดีนะเดี๋ยวดูกันนะฮะเดี๋ยวขอเลือกก่อน รถมันเต็มคังอ่ะไม่รู้จะเอาคันไหนเนี่ย เดี๋ยวเอาคันนี้ไปแล้วกันนะเพิ่งทำสีมานะฮะคันแรกทำสีแดงมานะ เปลี่ยนเป็น สี เหลืองนะฮะ หรือสีขี้นั่นเองเนี่ยโอเค อ่ะรออยู่หน้าบ้านแล้วใช่ไหม เฮ้ยวัดซ้ำนั่งแท็กซี่ไปหรือขับรถไปดีกว่าขับรถไปดีกว่าเนาะหญิงจะได้มอง
อยู่นี่ อยู่นี่พี่ชาย
นอกเมืองหญิงเยอะอยู่นะลองไปดูแล้วกัน
ไปเลยป่ะพี่ชาย
ขึ้นมาเลยตามพี่มา เดี๋ยวพี่จอดติดไฟแดงเฮ้ยเป็นไรปะ
อุ้ย
ดูหน่อยน้อง <laughs> ดูหน่อยน้องชาย
เป็นรอยอีกแล้ว
เดี๋ยว
เป็นรอย
จอดตรงนี้กัน mark GPS ฮะ โอเค เดี๋ยวไปกินนอกเมืองแล้วกันเบื่อในเมืองเนาะ ไปร้านนี้แล้วกันไม่รู้ร้านอะไรฮะขึ้นมาเลยไปตรงนั้นก่อนเดี๋ยวค่อยไปเฮ้ยใจเย็นน้องใจเย็นโอ้โห ไปร้านเราเอาพกของไปเต็มเลยเหรอ
นิด
เต็มระบบเต็มระบบ
นิด
วันนี้เอารุ่นอะไรมาเนี่ย
นิดนึงพี่
เอารุ่นอะไรมา
นิดนึงพี่ชาย
เอารุ่นอะไรมาเอารุ่นอะไรมา เราจะไปแบบไม่พังเลยนะเดี๋ยวจอดหน้าร้านไม่เท่นะ
ปี 20
เดี๋ยวตรงไปเลยนะดูรถดีๆนะซ้ายขวาโล่งผ่าไปเลย ผ่าไปเลยนะฮะ มาฮะลุยกันนะฮะ เดี๋ยวไปสังสรรค์นอกเมืองหน่อยเข้าไปกันตอนเช้านะ ตอนนี้ก็ประมาณกี่โมงแล้ววะเอ้ย <laughs> ใจเย็นใจเย็น โอ้ไปร้านเราตอนตี 4นะฮะบ้าเปล่าวะโอ้โหเวลาไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวกลับเดี๋ยวกินเช้าเลยเดี๋ยวกินเช้าเลย
ไปก่อนเลยพี่ชาย
เดี๋ยวขึ้นมอเตอร์เวย์นะ เตรียมค่าทางด่วนยังอ่ะ
มีอยู่แล้วพี่ชาย
โอเคโอเคใช้เป็น easy pass ใช่ โอเคฮะ
ใช้เงินสดพี่ชาย
อ้าวเหรอเฮ้ยทางนี้ทางนี้ไป ขับไปแบบไม่ต้องพังนะ เอ้ยรถระวังรถนะแม่งไม่เปิดไฟเลี้ยววะเดี๋ยวเอาแม่งเลยวะ ขับรถไม่ได้เรื่องเลยลุยลุยลุย ระวัง10 ล้อด้วยระวังรถหน่อยน้องชาย นำไปเลยแซดแซดกัน รอหน่อยรอหน่อยรอหน่อย
อ๋อ
รถพี่ยังจูนกล่องไม่เสร็จช่างมันไม่อยู่ไง
โอเคพี่ชาย
ไปตีตีคู่ไป ไฟแลบเลยนะฮะ โอ้ไปกินเหล้านอกเมืองนะก็ขับรถเล่นไปเลยนะฮะได้กินแอลกอฮอล์เหล้าไม่ดีนะฮะ เอ๊ะไปกินน้ำเปล่าดีปะ
กินแบบตี้พี่ชาย
โอเคโอเคโอเค ไปฮะไปฮะวันนี้ก็เงาเงานะฮะไม่มีอะไรทำมาเลยชวนเพื่อนมาขับรถเล่นนะฮะ ผมก็เอาเป็นซุปเปอร์คาร์แมคลาเรนนะเดี๋ยวจะออกใหม่นะฮะเดี๋ยวน่าจะออกใหม่นะตอนนี้ธุรกิจกำลังจะเริ่มนะฮะ
เฮ้ยจะเช้าจะเช้าแล้วอ่ะ
ก็กำลังมองหาธุรกิจอยู่นะฮะ ระวังรถหน้านะ โอเค ขับมาเทียบข้างหน่อยมาตีคู่หน่อยมาตีคู่หน่อยเร็วเหยียบมาหน่อยเหยียบมาหน่อยรถเองจูนกล่องมาใช่ป่ะ มาโอ้โหสวยงาม ซูเปอร์คาร์มันต้องโฉบเฉี่ยวเลยแต่อย่าชนเนอะ
ถนนมันไม่อำนวยพี่ชาย
ถนนเส้นนี้ก็หลุมไม่ค่อยมีเท่า ไป let's go let's go ตรงนี้ปาดโฉบเฉี่ยวได้ข้างหน้าระวังนะข้างหน้าระวังนะฮะ โอ้โห โอ้โหเป็นไงนะฮะแข่งกันไปด้วยนะฮะโอ้โห ไฟแลบแบบไฟแลบ เยเดอร์เยเดอร์ โอ้โหซุปเปอร์คาร์ต้องแข่งกันอย่างนี้ต้องเรียบๆกันนะฮะ รถผมยังไม่ได้ทำรถผมเดิมๆนะออกศูนย์นะ ไประวังคันนี้ปาดนะระวังตกถนนน้อง
<laughs>
ตรงนี้เปิดไฟเลี้ยวแซงไปเลย โอเค ข้างหน้าระวังหนึ่งคัน เราก็วิ่งเทียบเส้นไปนะฮะ กราฟิกสวยเลยทีเดียวนะฮะ Very high นะฮะก็ปรับภาพมานะฮะ แล้วก็ใกล้ถึงร้านเรานะ กินตอนเช้าแล้วกัน อารมณ์เหงาๆนะฮะ ไป ลุยกัน let's go let's go ถึงแล้วถึงแล้วเดี๋ยวแวะหน่อยแวะหน่อยล้างหน้าหน่อยไหมเติมน้ำมันกันเติมน้ำมันกัน
โอ้ โห
รถเองเติมอะไรรถเองเติมอะไร
เติม เติมอะไรไม่รู้อะพี่ชาย
เอาผมเหรอเอ้ยรถพี่เติมE20 นะ เด็กปั๊มนะอันนี้ปั๊มนี้อาจจะเติมเองนะเดี๋ยวลองเติมเองก่อน
อ๋อแล้วผมเติมออกเทนพี่ชาย
เติมเองนะ ตึ๊ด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  เติมไป 3,000 นะ เติมเสร็จ
โอ้
รถเองไม่เติมเหรอหรือว่าเต็มถังอยู่
ฝุ่นเต็ม เต็มถังอยู่ ฝุ่นเต็มรถเลย
โอเคแวะซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรหน่อยไหมหาอะไรกินไหม
ไม่มีอะไรพี่ชาย
ยังไม่หิวนะโอเค เดี๋ยวไปตรงไปเลยแล้วกัน ไปดูร้านข้างหน้าสิมีอะไรไหม เดี๋ยวตามมาก็ได้นะ ไปดูก่อนว่ามันมีอะไรไหมแถวร้านนั้น ร้านสังสรรค์ไม่มีเลยอ่ะหาเลาะดูมาตามมาตามมา ดูซ้ายรถว่างไหมออกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยากไฟลุกไงมาเทียบกันหน่อยเทียบข้างกันหน่อย เบิ้ลใส่กันนี่ เฮ้ยโอ้โหต้องไปอู่ข้างหน้าเลยนะ โอ้โหเฉียวเชิญต้องไปซ่อมละโอ้โหพังเดี๋ยวเสาไม่ขึ้นว่าเดี๋ยวว่าไม่มีใบขับขี่ เดี๋ยวขอซ่อมสีแป๊บนึงนะฮะ เฉียวชนกันนิดหน่อยนะฮะโอ้โหอุบัติเหตุนะรถมันวิ่งมาด้วยความเร็วสูงนะมันก็ต้องมีบ้างนะ เฮ้ยตรงนี้เหมือนมีอู่นะ
ปั๊มตรงนี้ดีกว่าปั๊มที่แล้วอีก
อ๋อปั๊มนี้ปั๊มใหญ่ไงเมื่อกี้รีบเติมไปเลยเดี๋ยวซ่อมสีแป๊บนึง ไปไปไป เดี๋ยว ซ่อมรถเฉยๆนะไม่มีอะไรนะ โอเคนะซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซ่อมเสร็จแล้ว ไป อันนี้มันคือจุดอะไรอะ อันนี้ทำอะไรได้เนี่ย
เอ่อ น่าจะ เอาไว้เล่นเล่นกับพวกไอ้นี่มั้งซีโอเล่นกันเนี่ย พวกที่ต้องมีธุรกิจอ่ะ
มันเช้าแล้วเดี๋ยว หมดอารมณ์เดี๋ยวค่อยไป สังสรรค์กลางคืนแล้วกันเดี๋ยวหาที่แวะเนี่ย เดี๋ยวหาที่แวะดีกว่า เหมือนชีวิตจริงเลยไปแบบไม่มีจุดหมายแล้วค่อยไปหาใช่
เออ
<laughs> ทำอะไรดีหาอะไรดีนะ แถวนี้มีแลนด์มาร์กอะไรเที่ยวไหม เอ้ยตรงนี้ไม่เคยมาลองเข้าไปดูหมู่บ้านข้างหน้าปะ โอ้โห
ไหน
กูเพิ่งซ่อมเดี๋ยวตรงนี้เข้าได้ปะ
ยังไม่โดนยังไม่โดน
เข้าได้ปะเข้าได้ปะ เนี่ยลงไปมันจะเป็นทะเลไหม
อ๋อเออใช่ใช่
เอาไปดูทะเลหน่อยแล้วกันนะเผื่อตกหมึกอะไรมากินกัน น่าจะเข้าทางนี้ปะ หาทางเข้าน่าจะอยู่ตรงนี้ปะ
น่าจะใช่นะ
เดี๋ยวเข้ามาดูหน่อยไปลงไปดูหน่อย ไปหาตกหมึกกันดีกว่าโอ้โหระวังนะมันต่ำนะ ทางเข้าเหมือนที่เรามาทำโครงการเลยเนาะ
<laughs>
<laughs> อ๋อตรงนี้ก็เป็นพวกทะเลแหละ โอเคเดี๋ยวแวะถ่ายรูปตรงนี้หน่อยดีกว่านะ ไม่เคยมานะ จอดบนนี้โอเคไหมไม่ต้องเอาลงไปหรอกมั้ง ล้อริมหาดดูอ่ะล้อริมหาดเด้อล้อริมหาดเด้อ นึกว่าจะมีแถวนี้นึกว่าจะมีร้านเหล้านะไม่มีอะไรเลย โอ้ไม่มีอะไรเลยนะฮะ จุดชมวิวก็ไม่มีให้โอ้โหไม่มีอะไรเลยอะ ไปตรงไหนดีวะ ไม่รู้จะไปตรงไหน เดี๋ยวหากันเดี๋ยวหากันนะ มาเลาะดูเฉยๆนะว่ามีอะไรไหม นี่ก็ขับมา2คันนะฮะคนอื่นติดธุระกันหมดนะฮะก็เลยต้องมา2คันตรงนี้ก็ทางขึ้นเขานะ นี่ก็ขึ้นเขาแต่รถเราไม่เหมาะเดี๋ยวเอากระบะมาขึ้นดีกว่า โอ้โหไปตรงไหนดี นี่ถ่ายรูปแบบพวกคนดังกันเขาถ่ายเขาจะถ่ายริมนี้ป่ะริมถนนใช่ปะ
ใช่เหรอ
นี่ ที่ถ่ายกันไงแวะข้างทางถ่ายเดี๋ยวถ่ายรูปให้ผมหน่อย เดี๋ยวผมเอาชุดติดมาในรถอยู่ ผมเอาชุดติดมาในรถอยู่เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นชุดนี้ ชุดนี้มันอันนี้ไป อยู่ไหนวะ เสื้อผ้าอยู่ตรงไหนวะสไตล์ปะวะ อ๋อเจอแล้วนะฮะ
ใช่ใช่
มาเดี๋ยวถ่ายรูปเอา ถ่ายรูปในโทรศัพท์มาถ่ายรูป เดี๋ยวขออยู่ข้างหน้าเดี๋ยวขออยู่ข้างหน้า เดี๋ยวไป print screen เอา เดี๋ยวไป print screen ในคลิปเอานะ โกโก้เยอะนะโกโก้เดี๋ยวตั้งกล้องไว้แล้วกัน
ใครตั้งอ่ะ
ฮะ สมมุติไงโอ้นายไม่สมมุติเลย
อ๋อ
เฮ้ยโบกรถให้หน่อยเราถอยไม่ค่อยเก่งพอดีขับซุปเปอร์คาร์ยังไม่คล่อง
Okay.
ไปไปไปเออเลี้ยวไปเลี้ยวไป
มา โอเค ยืนข้างรถไหม อย่างนี้ไหมอย่างนี้ไหมไม่ได้ หามุมไกลๆหน่อย ยืนข้างรถเลยเดี๋ยวจะปิ้นตรงนี้เห็นหุบเขาด้วย เอ้ยนายไปยืนข้างรถนายสินายไปยืนเลยข้างรถเรา
อ๋อจะเซลฟี่เหรอ
<laughs> นี่ โอเค เดี๋ยวทำเป็นเซลฟี่หน่อยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราถ่ายให้ ถ่ายไปก่อนแล้วกัน <laughs> หนึ่งสองสาม กูถ่ายอะไรของกูก็ไม่รู้ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูในแกลเลอรี่นะเดี๋ยวต้องมุมนี้นะ มุมนี้มันเห็นภูเขาไหม นี่มันต้องถ่ายอย่างนี้นะ โชว์ท่าหน่อยดิ
เฮ้ยรถจะชนแล้วแหละ
หนึ่งสองสาม รถจะชนเหรอโอเคโทษโอ้ยโอเคมาที่ซูเปอร์คาร์นะฮะ เดี๋ยวซูมกันซูมถ่ายกัน ซูมถ่าย <laughs> ผมถ่ายรูปเป็นเนอะ โอเค ฮะมีหลายรูปนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปหาที่เที่ยวต่อนะ สำหรับพีนี้ก็เดี๋ยวไว้ตรงนี้นะจบไว้ที่ตรงนี้นะเพราะว่า ยังหาแลนด์มาร์กไม่ได้นะ เดี๋ยวไว้เจอกันนะใครที่ชอบแนวการขับรถเล่นประมาณนี้ก็บอกนะเดี๋ยวผมจะหาคนมาขับเล่นด้วยเยอะๆเลยนะฮะ สำหรับ EP นี้ก็ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
Como se llama?